หมาน หมาน พี่ครับ บางอันก็บ่ได้ขาครับ หัก เดี๋ยวเราเอาไม้งัดเอา งัดเอาครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บเห็ดปวกครับ เห็ดปวกตาบครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ฝนตก 3-4 มื้อครับ ออกเลยครับ ก็เริ่มจะออกดอกเดียวก่อนเนาะ นี่ครับ งามๆ เดี๋ยวใส่คู่ไว้ก่อน มาหว่านปุ๋ยครับมื้อนี้ เดี๋ยวเอาใบตองรองก่อน นี่ครับ มาหว่านปุ๋ยอยู่หม่องเก่าครับ อยู่หน้าหัวนานี่ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เห็นแล้ว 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 ว้าว ดีใจครับ ดีใจ สองดอกครับ สองดอกน้อยๆ บ่ได้เอานี่มาครับทุกคน สองดอกครับ บ่จะได้แวะหาเห็ดนั่นนี่ครับ สิพาพี่น้องหาเห็ดเด้มื้อนี้ นี่แหละครับ สามดอกครับ เดี๋ยวไปหาตื้มอีกสี่ห้าดอกพอป่นครับ พี่น้อง ดอกหนึ่ง ว้าว ดอกยางงามเลยครับ เห็ดปวกตาบ นี่ครับพี่น้อง หลังจากฝนบ่ตกมา 2 เดือนครับ ดอกยางงามเลย นี่ โอ้ ขาว ยางขาวเลยครับทุกคน สิพาพี่น้องไปหาเห็ด ได้ดอกหนึ่ง ว้าว พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่เลยครับ เห็ดปวกตาบครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เก็บครับ เก็บ ดอกเห็ดครับ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาหาเห็ดเลย ใส่แต่มือครับพี่น้อง ดอกใหญ่ครับ เคิ่งคู่เลย สี่ห้าดอกครับ อีกดอกหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้สามสี่ดอกครับทุกคน ไก่พอแกงนะครับ มาพ้อดอกเฒ่าเพิ่นครับ โอ้ เดี๋ยวเราหาพี่ครับพี่น้อง หาดอกนี้ไหม กำลังแตกขึ้นครับ หม่องนี้มันดอกใหญ่ส่ำใดนี่ เสียมก็บ่ได้เอามาครับ ขออนุญาตใช้มือเด้อครับเด้อ <laughs> ปาดขาไหมครับ ปุดไปหนึ่ง ดอกเห็ดครับ ดอกเห็ด หานำกันครับนี่ ลุ้นๆ นำกันครับ อันนี้รอบแรกในรอบหลายเดือนครับพี่น้อง หลายเดือนที่ฝนบ่ตก ถ้าฝนตกเฮาคือสิได้หาเห็ดกันดูๆ ด้วยครับ หม่องนี้หม่องเก่าเด้นี่ ไม้ลับเลยครับนี่ หม่องนี้ดอกใหญ่ๆ ครับ ออกจนฮอดหน้าหนาวเลยครับนี่ ออกจนฮอดเดือนธันวาเลยครับ เพิ่นกำลังเริ่มออกเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนครับ พุ้นครับ ออกอยู่กลางป่าเลยครับ ดอกใหญ่ แม่นบ่บุ อาจสิแม่นครับ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน เอ๊ะ เข้าทางใดเนาะบัดนี้ เดี๋ยว ดอกบานครับ น่าสิแม่นครับพี่น้อง เดี๋ยวถอยหาทางก่อนครับ ทางเข้าไปก็ลำบากนิดนึงครับ เป็นป่าไผ่ครับพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ มันดอกใหญ่ก็เลยลงทุนครับ ช่วงนี้เห็ดบ่ออก <laughs> โดยปกติก็บ่ได้ลงทุนขนาดนี้ครับทุกคน ดู ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเนาะ เลือกบ่ได้ครับ อ๋อ ดอกใหญ่ด้วยนั่น แม่นบ่เนาะนั่น อุ้ย แม่นบ่ล่ะ อู้ บ่แม่นซ้ำครับ แม่นอยู่ แม่นอยู่ครับ มันหักเริ่มจะโรยราแล้ว นี่ครับ เริ่มจะเฒ่าแล้วครับ กำลังจะออกไปครับพี่น้อง พุ้น ดอกตุ้มๆ เลยครับ ฝั่งพุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ อ้อมไปฝั่งพุ้น มัน <coughs> ป่าหนามหนาครับ อยู่ใกล้ๆ กันแล้วครับพุ้น ดอกหนึ่ง งามๆ ครับ เห็นไกลๆ แล้ว เหมือนจะเห็นหลายดอกครับทุกคน เมื่อกี้นี้ มีดก็บ่ได้เอามา เบิ่งครับ รกๆ ครับ เฮ็ดจั่งใดสิเข้าได้เนาะบัดนี้ พุ้นครับ ดอกบานก็มีครับ เดี๋ยวหาทางเข้ามาแล้วครับทุกคน อยู่ใต้ต้นพิมานครับ นี่ดอกงามๆ ครับ เดี๋ยวมาถ่ายเห็ดปบกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็นี่นะครับ กำลังพาทุกคนเข้าป่าอีกรอบ หนามครับ หนาม เก็บยังไงเนาะทีนี้ อันนี้ก็บอกอีกรอบนะครับทุกคน เมิดตัว พอดีมาหว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยต้นข้าวเนาะ แล้วก็เวลาขึ้นมาพักครับ ขึ้นมาพักแล้วอยู่เถียงนามีเห็ดปวก ก็เลยแวะเข้าป่าหาเห็ดครับ ใกล้ๆเถียงนา ปกติอยู่ข้างเถียงนามันจะเป็นสระเนาะ ที่ใครเคยไป เคยพาไปชมแล้ว มันเป็นสระ ก็จะมีปวกขึ้นแล้วแบบมันออกเห็ดทุกปีครับ อยู่สระ สี่ห้าที่ครับ ก็มันเป็นป่าใกล้ๆกัน มันก็เลยออกครับ ดอกใหญ่ๆครับทุกคน เต็มถัง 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 แต่ดอกใหญ่ๆครับทุกคน ดูครับ คนเก็บก็โคตรดีใจเลยครับทุกคน ขอบคุณนะครับทุกคนที่ทุกคนมาเก็บนำกันมันเลยหมานครับมื้อนี้ ทุกคนมาเก็บนำกันนะครับ มันก็เลยหมาน เดี๋ยวจะพาไปหาอีกหลายๆหม่องครับ ก่อนจะกลับบ้าน คือเวลามานานี่มันจะผ่านป่าครับ ป่าละเมาะ ป่าไผ่ แต่ตอนกลับเฮาก็ขี่รถผ่าน เฮาก็สิจอดแวะหาหม่องที่เคยได้ครับ อาจจะบ่หาหมดทุกที่หรอกครับ เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วครับ หว่านปุ๋ยคนเดียวสามกระสอบวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปหาครับ ไปกันเลยครับ มาพ้อผักติ้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปใส่แกงเห็ดครับ ผักติ้วป่านะครับ ยอดอวบๆครับ แดงๆเลย ผักติ้วแดง ตรงนู้นก็มีเนาะ พุ้นครับพี่น้อง ทางพุ้น เมื่อกี้พ้อแต่ดอกเฒ่าครับ เพิ่นสิออกหม่องฮกๆก่อนเนาะช่วงนี้ เพราะว่ามันฝนกำลังเริ่มตก อึ๊บ ครับ มันก็เลยป่าๆแหน่นะครับพี่น้อง เพิ่นบานตั้งแต่มื้อฝนตกแล้วครับ เมื่อกี้เก็บผักติ้วมาเนาะ ได้หม่องละดอกครับ แต่ก็ดีใจเอาไปแกง แกงหวานๆครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ บ่อยากสิพากย์ครับ มาเบิ่ง เห็ดปวกฟานครับ เดี๋ยวสิเกี่ยให้เบิ่งก่อน มาพ้อเห็ดปวกฟานครับพี่น้อง เห็ดปวกแดงครับ พี่ครับ อีกสองดอก ดูใส่ละ เดี๋ยวเอานั่งงัดกันเอาครับ ข้างในก็มีครับ พุ้น ข้างในมันเก็บยาก เดี๋ยวไปเก็บข้างนอกก่อนครับ ข้างนอกก็หลายกัน พาเบิ่งครับ พี่น้องเอ้ย หมานครับ หมาน พี่ครับ หมาน หมาน พี่ครับ บางอันก็บ่ได้ขาครับ หัก เดี๋ยวเราเอาไม้งัดเอา งัดเอาครับ อันนี้มันบานแล้วมันจะเก็บง่าย พี่ครับ เห็นละเพิ่น ดอกงามครับ ดอกเห็ดไหม เบิ่งครับ ขาเพิ่น หมานครับพี่น้อง พี่ เห็ดปวกแดงครับ ปวกฟานครับ หรือเห็ดปวกไฟเนาะ พี่ครับ สองดอก พี่ครับ ทางพี่ พี่ พี่ โอ้ ทางมากับแม่น น้องเอ้ย พี่ กำลังขึ้นครับ เห็ดอันนี้เพิ่นจะออกเป็นหมู่ครับ บ่ได้ขาซ้ำ ขานี่ครับ ขาเห็ด นี่ครับพี่น้อง เมื่อกี้ที่เราลงขาใหญ่ๆครับ ข้างในยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บครับ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน <laughs> หกครับ ครับ อีกสองดอก วางไว้ก่อน นี่ครับ ข้างในก็มี เนื้อไก่ นี่ครับ เห็ดที่เราเก็บมาได้มื้อนี้ครับพี่น้อง นี่เห็ดปวกฟานเนาะ บ่ต้องไปปลูกมัน มันเอาลูกนอนอยู่ บ่ต้องบอกมัน
บ่ มันดูนี่แกมันเสียดาย
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเก็บนำกันครับตอนนี้ ไปเลยครับ ดอกงามๆครับ